อ่านี่ไง
อะไร
แถวเบนซ์เมื่อกี้มันมีของอยู่แต่เบนซ์มันในนี่มันหลบสลาม
ของเต็มของเต็ม
อุ้ยเอาล่วงไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
ฆ่ากูเลย
แล้ว
ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยเออดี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  เราทางนั้น
หนอนอันนี้หนอน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วหนอนหนอนช่วยปิดตากู หนอนปิดตากูแล้วกูโอเค เฮ้ย แม่งแม่งฮีโร่ของกูเลยวันเนี้ย
ไม่ คือมันกลายเป็นว่าอะไรรู้ปะ
มาเยี่ยมาก
มันกลายเป็นว่าอะไรวะมันกลายเป็นว่ากูตายกูตายสวยสุดเนี่ยแต่เบนซ์เนี่ย
เดินตกตาย
กลายว่ากูกับเบนซ์จบสวยสุด
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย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 
กูแนะนำ
ไอ้หมาเหี้ย
เลยกุญแจแม่งไม่ได้สำคัญกับชีวิตมึงเลย ไอ้ปอน
ปอนอยู่เฉยๆอย่าอย่าอย่า หมาหมาปอนหมาปอนหมา
หมา
นั่ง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 เดินไม่กูอยู่แถวยาน
เลยปอน ยังไว้ปอนยังไปยานออก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดินขอบ
จะบอกนะว่าตายหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดินขอบ
ตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เบนกูไม่อยากกลับไปดาวไททันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปด่านหนึ่งนะ
มันทำลายสุขภาพจิตกูมากเกินไป ทำงั้นให้กูบังคับให้กูเล่นเคาน์เตอร์สิบสองชั่วโมงยังจะดีกว่าอีกก็ไม่ดีหรอกกู
เอาดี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 เอาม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 า
มีคนอยากยิงว่ะไอ้เหี้ยจากภาพผมก็รู้
ว่าแต่เสียงเดินใครวะไม่รู้หรอกไม่รู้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 
เบนอยู่ไหน
กูไม่รู้
อาศาสตร์ระดับบีมัน
เพื่อนมึงเสียงเสียงเดินเพื่อนมึง
ตัวอะไรวะ
เสียงเดินเพื่อนมึง
มุเยนเยอะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อ๋อมืดแล้ว
เฮ้ยปอนนี่หว่าปอนปอนอำเอง อ๋อนึกว่า
รู้ที่มาของ รู้ที่มาของเสียงอะนะ
เหี้ย
รู้ที่มาของเสียงอะนะ
กูตกใจเลย
ไม่มีไฟฉายด้วยเดินดีๆระวังตก
นึกถึงไอ้คนนั่นน่ะที่เปิดท่อใหญ่ๆแล้วอะไร เวลาเวลาไอ้กูนึกถึงมีเฮียนั่นที่เปิดท่อใหญ่ไอ้เฮียนั่นพูดชุบปะปิมุนเย็นโยนะ
monster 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 ตัวอะไร เป็นอะไร
โอ้โหอะไรพี่ฟังแม่นะพี่ฟังแม่
มีมีคนอยากเปิดประตู
ละมง
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเกมก็เบานะแม่งแต่แม่งนี่จนหูวิ่งเลย
น่าจะเป็นแมงสาบมั้งไอ้เหี้ย
แอมแอมแอมกูไม่รู้นะว่าตัวอะไรไปเห็นมันวิ่งกูวิ่งตาม
ตรงไปตรงไปไม่มีไม่มีศัตรูไม่มีศัตรูดูมอนิเตอร์ให้อยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้ใจกูหัวใจกู
เรื่องของมึงสตาร์ทยานแล้วบายสตาร์ทยานแล้วบาย
เป็นคนเล่นแล้วมันบันเทิงดีจริงๆว่ะ
บาย
เพื่อนงอไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เป็นคนดูแล้วมัน
วินาทีที่พวกกูได้ยินเสียงกูรู้คนที่ทำไปแล้ว
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
อ้าว
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมีคนที่ไปแล้วเลย
อ้าวเดี๋ยวนะ
ไปแล้ว กูสตาร์ทยานให้แล้วเว้ย
มัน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 ออกยาเนี่ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยมึง
พวกมึงมึงก็ warp กลับกันมาทันเหรอ
กูตาย
พวกมึงขึ้นยานกันทันเหรอเนี่ย ทำไม
แต่คนที่มีอาร์มอาร์มถือกุญแจ
เออนะทิ้งไปก็จบแล้วมันก็ไปไล่กุญแจ
เ
เดินชนเดินชนยังได้เลยตัวเนี้ยมันไม่ทำอะไรตอนนั้นเล่นให้ตอนนั้นเล่นในวอลมันก็เห็นอยู่กูเดินชนแม่งไปเลยไม่สนใจ
มัน มันเป็นความกลัวทางด้านรสนิยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮียวิ่งวิ่งวิ่งแม่เอฟ พ่อมึงอะระดับเฮียอะไรเนี่ย
หันกลับไปดู
ระดับเฮียอะไรเนี่ยกูเข้าไปตึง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 เลยเฮีย
อะไรวะ อะไร อะไร
กูไม่อยู่แล้ว
อะไร
กูไม่อยากเล่นแล้ว
มันมีอะไร
มึงรู้ไหมว่ากูเดินมาแม่งมีเสียงแบบ ตึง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 วิ่งไล่มา
หมา
สองขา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 
หล่อแม่มึงไอ้สัตว์
โอ้โห
อ่ากูไหวตัวทัน
โดนแดก
ห้อยเลย แล้วห้อย
แล้วที่สองมาตามไปอ้าวตั้งหนึ่งอย่างแล้วก็
แล้วมึงห้อยเลย
ออกไหมอ่ะ
แล้วมึงทางตัน
ถามว่ากูออกไงอะตอนเนี้ยมึงดูดิ
อ่ามึงทางตัน
ที่พื้นที่พื้น
มันแดกมันแดก
ไม่ไม่มีของ
นี่ไงพี่
ไปแล้ว
ไอ้ได้หนึ่งชิ้นเลยคุ้มคุ้มคุ้มไอ้เหี้ยแรกสองศพไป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 
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ผมก็เฮียแล้ว
กูคิดแล้วมากเลย
สองชิ้นได้กี่บาทเนี่ย
ทางไหนอ่ะ
ไม่รู้
เปิดไมค์สิคือจะได้ได้ยินด้วย
คุยคุย
ไม่ใช่คนละไมค์
คุย
ไอ้เหี้ย ใครเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยใครอ่ะไอ้สัตว์ ยี่น่ากลัวมากเลยน่ากลัวน่ากลัวชิบหายเลยหรือต้องยืนมองอยู่จากไกลๆวันนี้ไม่มีไม่มี
ตัวเราสแกนได้ไม่ค่อยไกลเลยนะ
เป็นครั้งหน้าช่วยอะไรวะนะ
ใครยืนอยู่ตรงนั้นโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เหรอคิดว่าที่กำลังเล่นอยู่น่ากลัวแล้วเหรอ
เฮ้ยเหี้ยพ่อเลยสัตว์เอ้ย
เออความน่ากลัวเลย
เหี้ยขนลุกเลยขนลุกเลย
ตายเลยล่ะ
อืม
เหี้ยนี่พ่อตายไอ้สัส
อะไรวะ
เหี้ย
จริงเหรอ
มันร้องได้อิ่มมากอะแบบมันร้องโคตรอิ่มอะ
กูกลัวไอ้สัส
เหี้ยแบบมันร้องอิ่มจัดเลยอะ
คุ้มค่า
ก็แบบว่าจริงเหรอ
แตก
อุ้ยเอาเหี้ยโดนด้วยเหรอ
ระยะ
จบเลย
โดนด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยสายสายฟ้ามันโค้งมาเหรอวะ
เอ้าอะไรวะเกมเหี้ย
มีไม้แต่จะเอาไปทำอะไร
ไม่เอาล่วงอีกอะกูโอ้โหชีวิตกู
อ่ะแล้วกูล่วงพร้อมมึง
เกมอีกแล้ว
นี่ตายเพราะล่วงอีกแล้วเหรอเนี่ย
ลูกไม้
เพื่อนเอาเพิ่มฉกไปแล้วเว้ย
เฮ้ยเหี้ยพ่อไงเหี้ยล่วง
เรียบร้อยต่อหน้าต่อตา
ไอ้กูไปข้างล่างไง
ต่อหน้าต่อตาเลยไอ้เหี้ย
ยูแคน
ไอ้เติมกูตัดไอ้เหี้ยกูขอโทษกูแค่ยอม
สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็นแต่เป็นมนุษย์ด้วยกันเอง
แล้วแต่กูพูดแค่นั้นแหละแล้วแต่เลยเห็นชานา
หวัดระแวง
แต่ไม่ถึงโควต้านะต้องมึงต้องเข้าไปหาของ
เรื่องของกูกูจะกระโดดยานตายกั้นหายใจกัดลิ้นก็เรื่องของกู
ใครเข้ามาป่านนี้พี่เฟียส
เฮ้เฮ้เฮ้
เห็นชานาเห็นชานาเห็นชานา
กูแข่งตาย
ไอ้อ้าว
อะไรอะแบทแมนอะ
มันมันไม่ทำอะไรเรา มันไม่ทำอะไรเรา มันไม่ทำอะไรเรา
เอ้าทำไมเหลือได้
ทันแล้วไอ้อา
ไอ้เอา
ไปแล้ว
ไอ้อามตกใจกระโดดลงไปแล้ว
เอ้ากูวิ่งมากับสองคนอยู่ไม่ใช่
ก่อน แล้วแล้วคือก่อนก่อนก่อนตายยังจะเอาน็อตไปตัวหนึ่งด้วยนะเพราะมันไม่ทิ้งให้หมดก่อนตาย
โอ้ย
เห็นละ
ว่าไม่ไปดีกว่า
อะไร
เนี่ยอามันมาแล้วเนี่ย อ๋อ มันมาไม่ได้อาร์ม
ข้างนอกก่อน
อาร์มมันมาไม่ได้ มันติด โอเค มันไม่ติดอาร์ม
เมื่อคุณพลาของผม
เหี้ยละ
ซากุระสกิ
พลาของผม
โอเคกูเห็นละ
อุ้ยบนหาเสื้อนอกว้าวสิบ้าพ่อ
คืออะไรข้างในมีอะไร
เอาควายเลยพี่แมงมุม
โซเอ็มนูบระวัง
ระวังเฮียโดนแล้วไอ้สัสสั่งโชเวลมา กูไปไหนไม่ได้
เดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้
กูไปไหนไม่ได้
โดนแคม
two thousand years later.
ก็กูเก็บของออกไปหมดแล้ว ถึงได้บอกให้พาพากลับไปหาของ
พี่เฟสเข้าเข้าไปหาของ
ไอ้เฮียวอมแมงมุมเด้า
มันมีไหมล่ะเนี่ยกูอยู่กับไอ้อา
ไม่เลยอ่ะในจอไม่เห็นเลย
เฮ้ยเฮียมันลามมาได้เฮียแย่แล้ว ไปแล้ว
มันจะกระโดดลิ้นเลยมันตัวเราแล้วเฟสตามไปตามไป
ไอ้เหี้ย โว้ยเทเลทับบี้คอมพานี
จะมีคอมพานี ชิงยูอิงกี้ ดิฟซี
เด็กสี่ ลาลา
ลาลา โอ้
เต้นลาเลยหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
ได้เวลาตายแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิอ้า
โดนดีดออก airlock เลย